เรื่องมันเริ่มมาจากโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาก่อน บอกว่าพี่ มีเรื่องให้ช่วย อ่าว่ามา พี่ไปนอนที่คอนโด เป็นเพื่อนผมหน่อย มีเรื่อง
พี่เจกลับไปแล้วพี่เจ
กลับมาแล้ว คราวที่แล้ว
ตามคำเรียกร้อง
คราวที่แล้วผมไม่อยู่เสียใจมาก คือเขามีคนเรียกร้องมาเยอะมากว่าอยากเจอพี่เจอีก
อืม
เพราะว่าพี่เจเล่าสนุกมาก
ตรงเนี้ยที่ที่พี่ไม่เห็นด้วยส่วนส่วนตัวนะ
ๆอ่ะ
คือช่วงออกไปแรกๆเนี่ยเสียงตอบรับ ถึงก็ดีก็มีคนพูดคนแต่พี่ก็ไปเช็คไง
อ่า
ว่าเฮ้ยกูออกช่องดังเว้ย
อ่า
คนดูเป็นแสนเป็นล้านเลยไอ้ห่ามึงดูยัง
อ่า
บอกดูแล้วแม่งโคตรฮาเลย ไม่มันมันเฟลไงคือช่องมันเป็นช่องแบบน่ากลัวนึกออกไหม
อ๋อ เราเล่าเรื่องผีนะ
เออแล้วไอ้วันที่พี่เจอเนี่ย พี่ก็ทั้งชวนคนไปเจอแล้วพี่ตัวเองลองดูแล้วหลายที เฮ้ยมันน่ากลัวนะเว้ย ไม่มีใคร กลัวผีไข่ตาห่านกูไข่ห่านกูเลยเนี่ยทุกคนมีแต่อะอะไรก็ไม่รู้เราก็แอบ
เอาแอบน้อยนิดนึง
แอบน้อยนิดนึง
เออ
แล้วก็พอได้คุยกับน้องๆทุกคนก็บอกว่าเอ้ย
กระแสตอบรับดี
เออแบบพี่ก็เลยแบบ เอาอะไรมาดีว่า เรา
เห็นว่าพี่เจไปอเมริกาก็เจอก็
ใช่ใช่ใช่
มีคนทักที่อเมริกา
เขาคือด้วยว่าเอ่อที่อเมริกาเนี่ยไทยคนไทยมันเป็นสังคมแคบๆแล้วคนคนไทยที่อยู่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะเสพ เรื่องพวกนี้แหละคอนเทนต์ไทยแล้วพออะไรมีคนไทยที่เกี่ยวข้องอยู่ในนั้นน่ะก็ เป็นที่เขาก็จะปากต่อปากอ่าก็จะพูดพูดกันแต่นั้นที่กลับบ้านไปทำธุรกิจเล็กน้อย เออบางคนก็ ถ่ายลงถ่ายรูป
อืมโอ้มีขอถ่ายรูปด้วย
อ่ามี มีขอถ่ายรูปด้วยแล้วก็โอ้ยถ่ายทำไม
โอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
ส่วนใหญ่ไปลงเฟซ
เออ
อืม เขาจะไปแคป ไอ้หน้าช่องนะ
อ่าอ่า
คือนะมี
ว่าตอนที่พี่เล่าใช่ไหม
อ่าใช่แล้วก็มีมีรายกงมีรายการมีอะไรเงี้ยเขาก็ไปลงเฮ้ยเจอแต่จริงๆอ่ะรู้จักกันอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า รู้จักกันอยู่แล้วแล้วเขาก็มาแซวๆอำๆกันอะไรประมาณนี้เออ
เออเจอตัวจริงว่ะ
ใช่แต่ลูกส่งลูกศิษย์อะไรก็มาพูดแล้วโอ้ยผมตาม เออแต่ว่าก็ก็แค่นั้น
ที่เล่าวันนั้นคือยังไม่หมดมีอีก
ก็
เหมือนหลังจากวันนั้นถึงอีก
ก็ก็เป็นเป็นเรื่องต่างๆนานาในในชีวิตแล้วกันอันนี้จะเป็นเรื่องที่ เอาถ้าให้พี่ให้เหตุการณ์บ้านปีศาจเนี่ยเป็นท็อป สุดของพี่ก็ไม่มีอะไร แรงไปกว่านั้นละเพราะว่าอยู่กับมันมาหลายปีแต่เนี่ย เป็นอันเป็นเรื่องที่พี่หาคำตอบไม่ได้แล้วก็เอาเป็นว่าเป็นเรื่องที่พี่หวั่นไหวแล้วกัน เรื่องมันเริ่มมาจากโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาก่อน บอกว่าพี่ มีเรื่องให้ช่วย อ่าว่ามา พี่ไปนอนที่คอนโด เป็นเพื่อนผมหน่อย มีเรื่อง เอาได้ดิ
อืม
ไม่เป็นไร มีปัญหาอะไรเรา ช่วยได้อยู่แล้วห้องข้างๆกวนเหรอนู่นนี่นั่นเหรอห้องที่บ้านเลยพี่ แล้วก็โอเคได้ ไปโดยที่ไม่รู้อะไรเลย ไปถึงเลย ไปถึงปุ๊บอันนี้คือเขาขอไม่ให้เปิดเผยชื่อสถานที่นะ ก็เป็นคอนโดที่ ไม่ไม่ใช่คอนโด เก่า แต่ก็ไม่ได้ใหม่มาก
อืม
แต่ห้องที่เขาซื้อเนี่ยไม่รู้ดีไซน์มันคือยังไงนะห้องมันมันอยู่ตรงตรงทางเดิน
อ่า
พอพอลิฟต์ปึ้ง
ถึงเลย
เลี้ยวแล้วแล้วแล้วไม่มีห้องเลย
อ่า
อ่า
เจอเลย
อ่าเจอห้องเลย
เหมือนสามแพร่ง
นานละนานละนานละอ่าไล่ๆกันอะไล่ๆคือเหตุการณ์มันจะเกิดหลังจากที่พี่ย้ายมาพี่ก็ไปอยู่คอนโดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็
เพราะนั่นนะ
ช่วงกลับมากับอเมริกา
ใช่ใช่ใช่คือเรื่องนี้บอกก่อนว่าอ่ามันอาจจะไม่ใช่ เดี๋ยวฟังดูแล้วกันพี่พี่พี่สรุปมันไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะ คืนแรก ตอนพอเราไปถึงเนี่ย พอเปิดประตูเข้าไปอะ สิ่งที่เจอก็คือ เราเจอผู้หญิงคนหนึ่ง คนปกติธรรมดานี่แหละ
อืม
นั่ง อยู่หน้า ไอ้โต๊ะโต๊ะเครื่องแป้ง
โต๊ะเครื่องแป้ง
นั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ แต่งหน้า เราก็ อืม
ว่า
ยังไงแบบไหน คือเราไม่รู้อะไรเลย แบบยังไงแบบไหน เนี่ยแหละพี่ คือเราเราจะมานอนเป็นเพื่อนเขา
อ้าว
แหมเราก็ คือ คุกคามไหมแบบในในในใจเรานะ
เออ
มีใครมาเคาะประตูเฮ้ยมึงแน่จริงมึงออกมาโอ้ยถ้าเรื่องนี้กูเคลียร์วันเดียวจบ
เออ
อ๋อคือพี่เจคิดว่าจะมาแบบช่วยผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาเป็นเพื่อนเพื่อเพราะว่าเขาอาจจะโดนใคร
มา ถูกต้องถูกต้อง
อ่าโดนข้างห้องมาอะไรหรือเปล่า
ใช่ นั่นคือนั่นอ่านั่นนั่นคือ point แรกเราเลยเราก็ เข้าไปถึงปุ๊บ ก็จะแนะนำตัวอุ้ยนั่นก็เขาไม่คุยกับเราเว้ย เออไอไอไอน้องเนี่ยเขาก็เขาก็ไปนั่งบอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะนอนกันตรงนี้ เราต้องเตียงเราก็จะนอนคือห้องมันค่อนข้างกว้างแล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์มีเขาเรียกนะเขาเรียกเป็นเป็นบาร์เป็นเป็น shelf ที่ที่คอยเป็น
อ่า
partition ที่คอยกั้นไว้ เขาก็กั้นไป แล้วพี่ก็นั่งสังเกต แต่งหน้านานวะ
อืม
โอ้นานนานคือเขาเขาเขานั่งทาแป้ง
อืม
เป็นชั่วโมง
โอ้
คือไม่ไปไหนเลย
เออ
ก็นั่งทานั่งแต่งนั่งทานั่งแต่ง หวีผมมั่งแต่ช้านะ
อืม
คือค่อยๆแต่งเหมือนคนปกติ
อืม
หวีผม ทาหวีผม แล้วก็ ไอ้ไอพี ยังไงวะ มึงพูดดิ ก็ ประมาณเนี้ยครับคือเขาอะเหมือนคล้ายๆว่าหัวใจแตกสลาย
อืม
มีปัญหากับ กับแฟนกับครอบครัว
อืม อืม
แต่เรื่องอะไรอะขอไม่พูด
อืม
แต่ตอนเนี้ยอาการอะมันเป็นแบบนี้มันผิดปกติ ก็เลยให้มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย แล้วก็อืม พอไหวนะ
เออ
ก็นอน คืนแรกนอน ก็กินข้องกินข้าวอะไรปกติเขาแต่เขาจะชอบนั่งเฉยๆผู้
เออ
ผู้หญิงคน
หญิงคนนี้
นิ่ง
ชอบนั่งเฉยๆอ่า
พอใจสลายอยู่
อยู่ในมุมห้องเขามั่งอยู่ตรงนั้นมั่งเดินไปเดินมานะ
ๆเออ
เราก็ก็ไม่ได้อะไรเราก็โฟกัสแต่ กับเพื่อนเราเออ เขาก็บอกเอ้ยพี อาการเป็นไงเรื่องเป็นไงเล่าดิแต่เขาก็ค่อยเล่า
เออ
background ให้ฟังว่า เขาจับได้นะเขาทะเลาะกันแล้วเขาแบบเขาเสียใจมากเขาช็อกเขากรีดร้อง เราก็อ๋อ แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าให้มาเป็น
ทำไม
เป็นเพื่อนทำไม
อ่า
เออ
ทำไมต้องเป็นเรา
อืม
อืม
คืนที่หนึ่ง นอน แต่ที่ไม่มีใครนอนหลับหรอก
อืม
นะ นอน ลืมตาพี่ลืมตาขึ้นมา ไข่หดอ่ะ เคยกลางคืนนอนแล้วอยู่ดีๆเจอผู้หญิงลุกขึ้นมาแต่งหน้าตอนกลางคืนมา
อ่า
ยังไกลอยู่
อยากแต่งอยู่เขาก็ คือเราลืมตามาแล้วแบบ โอ้โหไม่เลย
ที่เดิมเลย
ที่เดิมเขาก็
อืม
หวีผมค่อยๆค่อยๆสางผม มีสะอิดสะอื้นบ้างบางเวลา จังหวะเราก็อ่าใช่แต่เราก็รู้ว่า คือคือคนนี้แหละเออเราก็
อืม
อุ้ย มันมันโบ๊ะบะไปคือ ไม่อยากไปนอนไงวะ
อืม
เออแต่เราก็โอเคก็ไม่ว่ากัน
อืม
นอนไป รุ่งขึ้น เราก็ ตื่นออกจากเตรียมออกจากสถานที่เขาก็อยู่มุมเดิม
อืม
ไม่ได้แต่งหน้านะ
อ่า
นั่งนั่งเงียบอยู่ออกไปกินข้งกินข้าวกินกาแฟก็คุยเฮ้ย เออกูกูพอเข้าใจแล้วว่า ถ้าอยู่ดีๆลุกขึ้นมา หวีผมกลางคืนเนี่ยกูว่า ไอ้คนคนปกติเขาไม่ทำแล้วนะ
อืม
เออ กลับ เราก็หาคำตอบไม่ได้ เราแต่เราต้องกลับไปวันที่สอง
อืม
อ่ะเราก็กลับไป ขึ้นลิฟต์ไปปึ้ง พอกดลิฟต์ เปิดลิฟต์ไปเจอเขายืนอยู่หน้าลิฟต์
เอ้า
แต่เขายืนเฉยๆรอบนี้
เออ
เขาก็ยืน ยืนเหมือนยืนยืนรอใครสักคน
เออ
อยู่อยู่หน้าลิฟต์ ตกใจ
เออ
เพราะว่าเรา อ้าวไอ้น้องเนี่ยก็อ้าวพี่ คือคือสะดุ้งทั้งคู่นะ
อ่า
คือพอมันปิ้งออกมาเนี่ยเราแบบเห็นพอเงยกำลังจะเดินออกจากลิฟต์แล้วแบบ
เออ
แม่งเอ้ย
เออ
ไอ้นี่ก็อ่าเออพี่เดี๋ยวเราเข้าห้องเราก็เดินตามไป เนี่ยพอเดินตามไปเสร็จปุ๊บเราก็นั่ง เอ้กูว่ามันชักไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยดีแล้วว่ะ
ไม่ปกติ
ผู้หญิงคนนั้นก็เดินนำเข้าห้องไปด้วย
เขาก็เดินเออ
เขาก็ฟังเราเราบอก
เขาก็ฟัง
เออ
อ่าเขาก็ฟัง ชักยังไง
อืม
ซะแล้วอ่ะ ก็นั่งอีกก็คุยกันอีก บอกว่าเฮ้ยพี เอาดีๆ อาการเนี้ย เอ่อบ้าหรือเปล่า
เออ
หรือ
อ่าอ่า
หรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงจนบ้า หรือยังไงวะหรือมันมีอะไรที่มัน
เออ
ก่อนหน้านี้ไหมวะ
เออ
คือ ผมผมพูดไม่ได้พี่ เอาแต่ว่าอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนไอ้คำว่าเป็นเพื่อนเนี่ยเฉลยแล้ว
เออ เออ
ไม่ใช่เป็นเพื่อนเขา
เออ
เพื่อนมัน
เออ
คือมันน่ะต้องไปเฝ้าแต่มันเออมันหลอน
เออ อืม
มันก็เลยเอาเราไปเป็นเพื่อน ทีนี้ไอ้วันที่กลางวันเนี่ยก่อนก่อนมาถึงช่วงกลางวันไม่มีอะไรนะ
อืม
นิ่ง
คือหมายถึงผู้หญิงก็ยังอยู่เฉยๆเราก็เห็น
ใช่อยู่ใช่อยู่เฉยๆ คุยคุยได้ด้วย
อืม
เออคุยได้ด้วย
คุยเขาตอบโต้ปกติ
ก็ตอบโต้แต่ไม่ถึงแต่ไม่ถึงแบบเออแต่น้อยคำคือสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง
อืม
กินข้าวได้อะไรได้
อืม
เออ
นั่งกินข้าวกับเราด้วย
แต่ไม่ได้กินด้วยกันนะก็คือแบบว่าคล้ายๆว่าซื้ออะไรมาเขาก็หยิบกินบ้างอะไรบ้างเออ
อ่าก็
แล้วก็
ปกติอาจจะ introvert หน่อยอะไรอย่างงี้อารมณ์นั้น
เราก็มองเป็นไปเวนั้น
อ่า อ่า
อ่า เอ่อช่วงตรงนั้นก็คือเที่ยงลงมาใช่ไหมก็กินกาแฟกาแฟมาจนถึงเที่ยงกินข้าวเลย พอมันมันบ่ายเนี่ย เริ่มเริ่มเย็นเริ่มเริ่มอะไรเนี่ยอาการมันมา
อืม
อยู่ดีๆเขาก็กรี๊ด ร้องกรี๊ดแต่พอพอค่ำๆอ่ะโพเพอ่ะเขาก็กรี๊ด ดึงผม
ดึงผมตัวเอง
เอ่อดึงผมตัวเองกรี๊ดกรี๊ด เราก็นี่แหละ อย่างที่พี่ตูนบอกไว้
อืม
ความรักเนี่ยยาพิษชัดๆใช่ไหมคุณเนี่ยเป็นทาสแล้วล่ะ
อ่า อ่า
คุณใจแตกสลาย
อ่า
คุณก็เลยควบคุมตัวเองไม่ได้
อ่า
ช่างน่าเศร้า
เออ
ไปมึงไปห้าม
อืม
ไปนู่นไปนี่ไปนั่นเขาก็ไปห้ามกัน
อืม
กู แล้วก็มีบางจังหวะบางเวลาเนี่ย พอเขาผมเขาก็
กระเซาะกระเซิงละอ่า
กระเซาะกระเซิงนะ ทีนี้ ไอ้หน้าตาเขาเนี่ย มันไม่ปกติละ
อ่า
จากเดิมทีเนี่ยที่ไอเนี่ยหน้า หัวยุ่งหัวหัวกระเซาะกระเซิงตาแข็งเป๊กเลยนะ
อ่า
ทีนี้เขามองเราเนี่ยเขาจ้องนะ
อืม
เออเขาจ้องสู้ตาเนี่ยนะไอเราก็ โอ้ย อืมกูจะไปทางไหนดีวะนี่วะ
เออเออ
คือแต่ก็เข้าใจว่า อาจจะช็อกนะ
อืม
อ้าวไม่เป็นไร พอพระอาทิตย์ตกดิน มาสังเกตพี่ก็มาสังเกตดู พอพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเขาจะทำอะไรแปลกๆเขามี
อืม
ไอ้ที่ว่าไปนั่งมุมห้องเขาไม่ได้นั่งเฉยๆเขาไปนั่งดึงสายไฟ
อืม
ฮะ
ปอกสายไฟอะ
นั่งต่อสายไฟ
สายไฟสายไอ้สายไฟปลั๊กพ่วงปลั๊กอะไรพวกนั้นเขาเอามีดกรีดแล้วก็ดึงสายไฟ
เออ
แล้วก็มาพัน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 ข้อมือพันข้อเท้า พันนู่นพันนี่เราก็แบบเออใช่พันคอ
ข้อเท้าตัวเองอะเหรอ
เออเราก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูว่านี้ไม่ใช่ละ
เออ
กูว่านี้ ไอ้เหี้ย
มันแปลกมากๆเออ
เรียกญาติเถอะ เออผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเนี่ยกูว่า standby เถอะกูว่าทรงนี้
เออ
ไม่ไม่ไม่ปกติแล้ว
เออ
อันนี้บอกก็ เขาบอกเนี่ยไอไอไอพีด้วยนะ เอาตรงนะพี่เขาเป็นอย่างเงี้ย มานานแล้ว
เนาะ
หลายวันแล้ว
เออ
แต่แต่เราไม่กล้าเราก็เลยต้อง
ปล่อยเหรอ
ปล่อยแล้วก็เอาพี่มาเนี่ยเผื่อจะช่วยอะไรได้บ้าง
เออ
โอ้โหสภาพนี้ มึงให้กูช่วยอะไรวะ
เออ
กู ไม่รู้จะพูดยังไงวะไอ้ห่ามันมันมันหลอนไปอ่ะ
เออ อ่า
อ่ะ ไอ้คืนนั้นเขาก็พันเนี่ยเราก็ไปช่วยเขาแกะ
คือ
เนี่ยพอแกะเขาก็ปล่อยให้แกะนะ
อ่า
แต่พอแกะอะไรเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บ เหมือนเดิมที่เดิม
หน้าหวีผม
นั่งหวีผม
แต่งหน้าอีกแล้ว
แต่งหน้าแต่ทีนี้หัวเหอฟูนะ
เออ
เสื้อผ้าก็ ไม่เปลี่ยนละมาเริ่มหน้าตาก็ขมึงถึงแล้วก็แต่งหน้าทาปาก
เออ
ทาวนน่ะ
เออ
คือถ้าไม่แต่งเดี๋ยวจะไม่ว่าเลยแต่พอแต่งปุ๊บเนี่ย
เออ
มันมี เอฟเฟกต์อะ
อืม
แป้งขาวๆผมยาวๆแล้วแบบผู้หญิงอ่ะคือผีผู้หญิงน่ากลัวกว่าผีผู้ชาย
เออ เออเออ
ใช่ไหมผมยาวๆกระเซาะกระเซิงตาแข็งๆไม่ค่อยกระพริบอ่ะ
เออ
เออแล้วก็ปากก็ทาแดงแล้วก็นั่งจ้องกระจกแล้วเราก็มองอยู่ในกระจก ห้องมันก็
ไม่ใหญ่มากนะ
มันเออมันคอนโดอ่ะ
มันก็เออ
มันก็แบบ โอ้สายฟงสายไฟคืออะไรวะ
เออ
แม่ง เหวอ
เออ
นอน เขาก็นั่งแต่งเขาไปเรื่อย
แต่เราก็ปล่อยเขาไป
เราก็เราก็ต้องปล่อยเพราะเราทำอะไรไม่ได้
อืม
เราก็ นั่งอยู่สักพักนึงนอนมั่งคุยกันมั่งอะไรมั่งสายตาเราก็ คอยมองตลอดแหมเราก็จะทำนู่นทำนี่
เออ
ไอ้คืนสองเนี่ยเขานิ่ง ไม่ทำอะไรเลย
อืม
กลางคืนกลางคืนนะยังไม่ถึงถึงดึกนะแต่เราก็เตรียมจะดึกๆแล้วแต่เราก็เตรียมจะนอนเราก็นอนมองเราระแวงอ่ะ
เออ เออ
เรามองเอ้ยไปไงวะ
เออ
จังหวะสบตามันเกิดขึ้น
อ่า
จะนั่งกันแล้วก็
อืม
คือเราเราก็คุยกันเออกูว่าเรื่องแบบนี้แม่ง แล้วแบบหันไปแล้วแบบ
อ้าวแบบสบตากันพอดี
เออเขาสบเขาเออเขาก็จ้องตาเราเราก็อ๋อนี่ไงจูนกันติดแล้วนี่ไง
อ่า
เนี่ยแล้วกูก็ต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
อ่า
คือ มันใช่เหรอวะ บอกเฮ้ยไอพี กูว่ากำลังเสริมเลยเฮีย
อืม
ทรงเนี้ย มึงกับกูเอาไม่อยู่แล้ว
เออ
เรียกใครอ่ะทำยังไงอ่ะมันไม่รู้อ่ะ
อืม
เอาใครอ่ะ เออเดี๋ยวกูลองดูดิ โทรหาใครได้บ้างคุยกับใครได้บ้างก็ส่วนใหญ่คุยก็ไม่ค่อยอะไรโอ้ยเพราะว่าเราเป็นคนชอบเล่น
อืม
ก็ไม่มีใครเชื่อ
ไม่เชื่อ
อืม
แล้วอะไรเอ้ยเนี่ยผมไม่สะดวกเอ้ยไม่เอาเอ้ยกูไม่ไป ดูนี่นั่น กลางคืนนอน คนมันนั่งจ้องหน้ากันอยู่อะ เออ เราก็บางทีเราก็หลับ ตื่นมา เขายืนตรงที่เรานอนอ่ะ
เออ
เขายืนตรงๆอ่ะคุณเป็นแบบหน้าตาเขาก็ ขึงขังเขายืนตรงอ่ะ
เออ
คือเดิมเคยเห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่มอันนี้เห็นตัวตรงๆ
เออ
มายืนจ้องเราตอนเรานอนอะ
เออ
เราก็โอ้ย อันนี้พี่ก็ไม่ไหวนะพี่บอกโอ้ยไอ้นี่มันก็เกินไปแล้ว
เออ เออ
เฮ้ยเอาไงพูดดิแล้วก็เรียกเฮ้ย
อ่ะให้เพื่อนตื่นนะพี่ตื่น
เออ เฮ้ยดูดิยังไงนี่เขาก็ยืน มือถือมีด
ถือมีดด้วย
ถือมีด
อ๋อ
ไอ้มือถือมีดไอ้เนาะ ไปครัวเออ
อืม
แล้วก็ ไม่ใช่แล้ว เคลียร์
เออ
เปิดฟงเปิดไฟนั่งคุยที่เอ้าเจ๊ เอาดีๆนะ
เออ
เจ๊เวียงนะกูเตะนะไอ้บอกมึงก่อนนะกูไม่เอาไว้มือนะ
เออ เออ
เหมือนแบบสักพักหนึ่งเขาก็แบบตึงไปเอง
เออ
แล้วเขาก็จะทำเป็นแงะเป็นสามเหลี่ยม
ทำไงนะ
เขาก็ทำทำลักษณะแบบนี้วงกลมเป็นวนเป็นสามเหลี่ยมก็คือเขารอใครสักคน
เออ
เหมือนที่เขาไปยืนรอหน้าลิฟต์
อ๋อ
เขาดูใครสักคนที่เขากังวลใจอย่างอย่างมากเขาเตรียมตัวอะไรสักอย่างในมุมนั้นของเขาเขาแต่งหน้า
อืม อืม
เขาจะทำวนอย่างเงี้ย
พอ
วนลูปไปนะ
อืม
อยู่ของเขาประจำ
ลูปเอ่อลูปเขาไปจำเลย ไม่ไหวแล้ว ทรงนี้อันตราย
อืม
นะ
อันตรายใช่
อันตราย แล้ว เรานอนเรานั่งเขาไม่เขาไม่ละสายตาแล้วทีนั้น
เออ
วันที่สาม เขาไม่ละสายตา เขาจะจ้องเราแบบ
อืม
แล้วพอเราจะลุกไปไหนเหมือนคล้ายๆว่าเหมือน เราจะหนีเขาอะ
อืม
ไปไหน
อ๋อ
เขาพูดเลย
เออเออเริ่มแล้วไปไหนไปไหนแล้วในมือเขาจะมีนู่นมีนี่อะไรของเขาอะ
เริ่มทักแล้ว เออ
เราก็ เยี่ยวไง
เออ
ห้องน้ำ
เออ
มึงดูไว้ก่อน
เออ
ดูอย่างนี้ไอ้ห่ามีอะไรขึ้นช่วยกันล็อกนะเว้ย
เออ
นู่นนี่นั่น บรรยากาศพี่พี่ไม่โอเคแล้วแต่จะทิ้ง
เออ
ทิ้งก็ไม่ได้
เออ
ก็ต้อง ก็ต้องอยู่อ่ะ
เออ
บอกเอาวิกูว่าเรื่องนี้นะ ผิดผิดธรรมชาติอย่างมาก
เออ
ไอ้นี่บอก พี่ทำอะไรสักอย่างเลย มีข้าวสารอยู่ในครัว
เสกเขาสารอะไรนะ
พี่เสก
ไอ้ไอ้ชิบหาย
ทำไมไม่ไปหาหมออะ
ก็คุยกันบอกไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ว่ามึงจะไปไอ้นั่นเกิดเกิดมันใช่ขึ้นมาเนี่ย
เออ
มึงกับกูทำไงอ่ะ
คือพี่ก็ไม่รู้ตกลงเป็นคนหรือไง
คนที่พูดเนี่ยยังเป็นคนอยู่
คน เออ
โอ้แต่มันเขาเขาพูดแบบเปิดเอาเขา
ก็แบบว่า
ดูเปิดจะมีผี
ดูว่าผีผีเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผีเข้าหรือเปล่า
อ่า
แล้วก็มองว่าไอ้เรื่องนี้ผีเข้าเปล่า
เออ
ไอ้เราก็ห้าสิบห้าสิบแล้วว่ะ
เออ
คือถ้าจะบ้าเนี่ยมันก็น่าจะบ้าไปเลย
อืม
แต่นี่มันบ้าเป็นลูป
อืม
แล้วก็มันบ้าเฉพาะตอนกลางคืนมันไม่บ้ากลางวัน
อืม
กลางคืน
ตีเออมันมันมันดีด
ปกติ
เราตัวพี่เองเข้าใจว่าอันนี้มุมมุมบ้านะก็แบบว่า
อืม
เฮ้ยเขาโดนทิ้งโดนอะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วกลางวันเนี่ยเขายังปกติเสร็จแล้วพอเขานึกขึ้นมาได้ก็กลัวว่าหนีไปไหม
เออ
จะมีใครมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาจะเขาอาฆาตนะเขานู่นเขานี่นะ ไม่รู้ทำไง คืนที่สาม เหตุเหตุการณ์จะเกิดขึ้นซ้ำๆแบบนี้ เรานั่งอยู่เขานั่งมอง เออ สายสายไฟบ้างเชือกบ้างผูกคอเอาเชือกผูกคอนะ
เออ เออ
เออบางทีก็เห็นยืนมัด เชือก
เราก็ไปช่วย
เราก็ไปช่วยแกะเออ
อืม
ขุกคลักขุกคลักก็อยู่อย่างเงี้ยพอเข้าวันที่สามบอกเฮ้ยพี่ พี่ลอง มีคาถงคาถามีอะไรเงี้ยพี่ลองให้นี่หน่อยไหม
เออ
ไอ้เนี่ยไอ้พี่ไปเอาพระ
อืม
พระประธาน
อืม
ให้ให้อุ้ม
เออ
ให้เขาอุ้มเหรอ
เออ เอาพระประธานที่อุ้มปุ๊บนี่เขาก็นั่ง พอเขาได้พระเสร็จปุ๊บนะเขาไปนั่งบนเตียง
เออ
เขาก็นั่งอุ้มพระอยู่อย่างนั้นนะทั้งวันทั้งคืน
โอ้
ไม่ขยับเลย
โอ้
เออ ไม่ขยับเลย
อืม
พอนั่งพอนั่งอยู่อย่างนั้นเสร็จปุ๊บ พี่พูดเลย เรียบร้อย
เออ
ทรงเนี้ย
ออกไปแล้ว
ชัด
โดน
โดนผีเข้า
หลุด เออ
อืม
ชัวร์
เออ
ทุกอย่างน่าจะ กระจ่าง
เออ
ตามนี้เลยกูกลับก่อนนะ
เออ
ที่ที่เหลือ
คือทิ้งเลย
ที่เหลือก็ แล้วแต่มึงแล้ว
เออ
ไปเวนั้น
เออ
เออ
ได้ทำไงต่อ ให้เดี๋ยวพี่ เอาผ้าออกก่อน เอาออกทำไมเลย
กูเขาหนักเหรอ
เออ
ของของ ของมันเห็นกันอยู่อย่างนี้
เออ
ก็
นิ่งเลย
นิ่งเลย เอาแบบคล้องคอไหม อย่างนี้
เออเบาลงหน่อย
เบาหน่อยอะไรอย่างนี้นะบอกเอางี้ เรียก มึงเรียกต้นเรื่องเขามาดิ
อืม
ไอ้ไอ้คนที่มีปัญหากับเขาอะ
อ่า
อืม
ให้เขามารับมาทำมาดูไปโรงพยาบาลไป ไปไหนก็ได้
เออเออใช่ใช่ใช่
มึงอยู่อย่างนี้ไม่ได้
อันตราย
สามวันเนี่ยนะ กูนอนไม่หลับเลย
อืม
เสียวก็เสียว
เออ
ไอเราไม่รู้ว่าเขา เขาเป็นอะไร
เออ
เออแต่จุดพลิกอยู่ตรงที่ว่า พอมีพระพอบุตรเขานิ่ง
เออ
พอไปวางวางขอบวางพระเอาเพื่ออะไรมาวาง ประตงประตู อะไรพวกเนี้ยเขาไม่ไปนะ
เออ
เขาไม่ออกเขาอยู่กับพระ
กับพระ
อืม
เราก็กลับไป แต่ว่าโทรคุยกันเรื่อยๆบอกเฮ้ยพี่ เฮ้ย ไม่ซาว่ะ
เออ
พอเอาออกอะอาการมา
เออ
แล้วจะเป็นหลังหกโมงเย็น
อืม
ตาโคม
พี่ พี่มาเป็นเพื่อนผมหน่อยรอบนี้จะจับไปส่ง โรงพยาบาล
อืม
ไอ้วันที่มาเนี่ย เราก็อ่ะ ถ้าใช้แรงใช้แรงนะ ขึ้นลิฟต์ไป เขานั่งอยู่หน้าห้อง
อืม
ข้างนอกนะ เขานั่งนั่งอุ้ยคือ ผู้หญิง
น่ากลัว
เออหัวกระเซิงกระเซิง
ตา เออ แม่แบบแต่งไม่เสร็จอ่ะ
เออ
เออแล้วนั่งจ้องตาแข็งอ่ะจริงๆคล้ายๆเดี๋ยวลอง
เหมือนนั่งรอเขาเปิด
มันนั่งรอแล้วเขาก็บอกเขาก็มองจ้องเราก็ อ่ะใครเข้าอ่ะทีเนี้ย อ่ะต้นเรื่อง คุณเข้าไปเคลียร์
เออ
อ่ะเออที่รักอย่างนั้นนะอย่างนี้นะเข้าห้องก่อน พอเข้าห้องปั๊บเราก็นั่งสังเกตอาการเหมือนเดิม
เออ
เริ่มจากพูดเองพึมพำพึมพำ
เออ
อยู่อยู่ที่มุมแกะนู่นผูกนี่ พอสักพักนึกขึ้นได้ก็ลุกขึ้น แล้วแต่ว่าจะมองใคร
เออ
และมันจะต้องเป็นพี่ไม่รู้ทำไม
เออ
ซึ่งพี่ก็นั่งอยู่ เขาก็จะแบบ
อืม
นะตาแข็งแล้วก็มานั่งเสร็จแล้วก็หยิบแปรง หวีผม
เออ
มองไปด้วยโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเอากูมาทำอะไร
เออ
หวีไปแต่งหน้าไป จนแล้วสุดท้ายว่าอ่ะค่อยๆประคับประคองนะเก็บนะวางนะพานะ บอกให้พี่ พระพระประธานที่
เออ
เอามาว่า ให้เขาอุ้มก่อน
เออ
ให้เขาถือ
เออ
พอเขาถือเขาหยุด
เออ
พาขึ้นรถ กลับไปไปส่งโรงพยาบาล
เออ
หลังจากนั้นเจ็ดวัน
เออ
เชื่อไหม ผู้หญิงคนเนี้ยจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า
แต่เขาหายเลย
ปกติคู่คุยปกติ
อ่า
จากการที่ไม่พูดอะไรไม่ค่อยได้แบบ
อืม
รับคำต่อคำ
เหมือนเวลาเขาหายไปประมาณสี่ห้าปี
เออว้าว
เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รู้ว่าเขา เขาดูหนังเขาดูหนังเรื่องเนี้ยซึ่งเป็นหนังหนังเก่าเขาไม่รู้ว่าหนังเรื่องเนี้ย
หนึ่ง
ฉายไปแล้ว
เออ
เขารู้สึกสนุก เขาไม่รู้จัก iPhone
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะดีจังเลยเขา เขาเห็นดาราเห็นคนนี้ทำไมหล่อไอ้คนนี้
เออ
เออ
แต่
ร่างกายใกล้
เวลาหายไปช่วงเวลามันหายไปมันหายย้อนไปหลายปี
เออ
เขาจำอะไรไม่ได้เลยในระหว่างเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
สี่ห้าปี
อืม สรุปก็คือ เขามีอาการแบบนี้ตั้งแต่เริ่ม แต่มันเล็กๆแต่ตอนที่ไปเนี่ยมันพีคแล้ว
เออ
ตอนที่พี่ไปมันพีคแล้ว
ใช่มันพีคแล้วคือเขาวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเขาแต่งหน้าเป็นชั่วโมงชั่วโมงเขาหวีผมเป็นชั่วโมงชั่วโมงเขาลุกขึ้นมานั่งดู
เออ
นั่งดูแฟนเขานอน ใครก็แล้วแต่ที่นอนเนี่ยตอนนั้นเราไปนอนเขาก็นั่งมาดูมามามาดูเรา
เออ
ว่าเขาก็จ้องว่าพอเราขยับปุ๊บ
ไปไหนอ่ะ
เขาเออเขาจะขยับเลย ไปไหนแล้วเสียงแบบโมโนโทน
เออ
ไปไหน
เออ
เยี่ยว
เออ
กูต้องตอบด้วย
เออ
เยี่ยว ไปดูไหม
อืม
เยี่ยวให้ดูก็ได้
เออ
แบบไม่รู้ว่าในมือเขาอะไรเป็นยังไง
เออ
เรื่องนี้ก็เลยเป็นแบบห้าสิบห้าสิบว่า คืออะไรกันแน่
แล้วคือแฟนพอเป็นเริ่มเป็นอย่างนั้นนะแฟนเขาเลยเลิกนี่แหละพี่
ใช่
แฟนเขาเลยเลิก
ใช่
แล้วแล้วพี่พีนี่คือเป็นอะไรเหรอครับเป็นญาติกัน
เป็นญาติกัน
อ๋อก็เลยมาดูแล
เขาเป็นอย่างนั้นเขาเลิกก่อนถึงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เป็นญาติกัน คือคล้ายๆ ทะเลาะกันเสร็จแล้วก็แยกกันพอแยกกันยิ่งหนัก
อืม
พอยิ่งหนักเสร็จปุ๊บไอ้นี่เขาก็เลยให้น้อง ไปช่วยดู
อ๋อ ม
พอไอ้นี่ไปดูปุ๊บอาการเริ่มหนักเริ่มสวิง
แล้วเสียงพูดเราเขาพูดเขามีเสียงเปลี่ยน
monotone เป็นเสียง
เสียงเสียงเขาแหละใช่ไหม
เป็นเสียงเขาแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเขาคือมัน มันเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่ กับอย่างอย่างเราว่าพูดกันก็จะมีเสียงสองขึ้นสูงต่ำ
อ่ามีมันอันนี้มันไร้อารมณ์
อามีคีไอ้นี่มันแบบ
อืม
จิตตะ
หิวหิวข้าว ไม่อยากแล้วไม่เอาแล้ว ฉันไม่เอาแล้วฉันพอแล้วกรีด
เออ
กรีดอยู่คนเดียวอยู่ดีกรีดดึงผมมองเรานึกภาพเลย ไอ้โอ้ย
โห เป็นหนักเป็นหนักมากนะตอนนั้นพี่
หนัก ล่าสุด ที่มาสอบถามอัปเดตกันที่เราขอขอเรื่องเขานะ
อืม
ก็
ปกติ
โดยเขาก็พูดคุยปกติแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่ว่าไปไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ได้ไปโรงพยาบาลแต่แรก
เออ
เขาไปวัดก่อน
อ๋อ
เขาไปวัดก่อนแล้วไปพรมน้ำมนต์
รอเข้าไปโรงพยาบาลไปรักษา
แล้วเขาค่อยไปโรงพยาบาลใช่เพราะว่าเขาดึงผมจน จนเลือดออกเลยนะ
โอ
เพราะว่าเพราะว่าเวลาเขาดึงอ่ะเออ
้ ดึงแรงเลย
ดึงแรงเลยอ่ะดึงแบบแล้วดึงแต่หน้าเขาไม่ได้เจ็บปวดอ่ะ
เออ
เวลาเขาดึงอ่ะเขามองเราแล้วเขาดึง ดึงอย่างเงี้ย
ถ้าในเชิงผีเข้าอ่ะเขาเคยเจอเขาเรียกนะเคยมันต้องมีเหตุการณ์มันในไม่ได้ยินมีการพูดถึงแล้วว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขาจะต้องมาเจอเรื่องเป็นแบบแบบเนี้ยมีไหม
ถ้าใกล้เคียงสุด ก็คือเขาเป็นคนค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง
อืม
อ่าสูง แล้วเขาก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้
พวกสัตว์
ไม่เลยไม่เลย
ไม่มีแบบว่าปวดผีไม่มีอ่ะ
อ่าแล้วก็เท่าที่คุยนะก็มีการพูดคุยในเชิงลักษณะที่ว่า ดูหมิ่นดูแคลนเยอะ
อืม
เยอะเยอะเยอะ
อ๋อ
เยอะ ทีนี้ ไทม์ไลน์มันอยู่ตรงนี้อันนี้พี่ให้เป็น อันนี้ ให้เป็นคนที่ฟังแล้วกันนะ
อืม
ลองดูว่า มีความคิดเห็นอย่างไร
อืม
คือเหตุการณ์เนี้ย เขาไม่ได้บอกพี่ว่า มันเกิดหลังหรือเกิดก่อน
อืม
แต่คนเนี้ยเป็นคนลักษณะดูหมิ่นลักษณะแบบรุนแรง
อ่า
เช่นเวลาเห็นชุดชุดไทยที่อยู่ตาม
อ่าตามศาลตามอะไรอย่างงี้
ตามศาลตามอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะพูดเลยเฮ้ย ไอ้ที่จะตอแหลดอกทอง
โอ้โห
นู่นนี่นั่น
เป็นคนแบบใดอ่ะ
อ่าไม่ได้มี
ตอนแรกไม่เชื่อ
อะไรแบบนั้นเลย
อ่า
มันจะไปอะไรมึงจะไปกลัวอะไรกับมันทำอะไรกูได้
เออ
อืมอะไรประมาณนี้
เออ
แต่ point เนี่ยไอ้ทางฝั่งฝั่งผู้ชายเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเกิดเรื่องพวกเนี้ยก่อน เขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะอยู่
อืม
พอเขาไม่อยู่ เรื่องมันก็ค่อยแรงขึ้น
เออ
อืม ถ้าให้พี่สรุปก็คือเขาอาจจะแวะเวียนไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่เขาไม่ควรแวะ
เออ
แล้วเขาอาจจะมีมี
ไปพูด
มีปากมีเสียงมีการท้าทายกันเกิดขึ้น
ไปทัก เออ
แล้วมันทำให้มันเกิดเรื่องอะไรที่มันไม่ควรเกิด
เออ
แล้วผู้ชายก็เลย ไม่อยู่
อืม
พอไม่อยู่เสร็จปุ๊บก็
หนักขึ้นเรื่อย
อ่าแล้วเราก็ถามว่าเอ้ยพี่เอาดีๆ พี่พาเด็กมา อย่างนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็เลยอย่างนี้หรือเปล่าเขาบอกว่าไม่เรื่องเนี้ย เอ่อตอนที่เขาแยกตัวไปอะเรื่องเนี้ยเกิดก่อนที่เขาจะแยกไป
ๆเออ
ก็คือหนึ่งคือเขารับไม่ได้ตอนที่ว่าเขานอนอยู่แล้วตื่นมาทุกครั้งจะเจอเขานอนเขานั่งจ้องหน้าอยู่ตลอด
โอ้
อืม
เป็นวันที่ยังเป็นปกติ
ใช่ แต่นี่คือหลังจากที่
หลังที่จะไปทักไปพูด
ใช่ใช่ที่เขาคือเขาชอบแบบเจอนู่นเขาก็พูดเจอนี่เขาก็พูด
เขาก็ไม่เชื่อ
เขาบอกจะทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้คำนี้อันนี้ก็คือ
ในศาสตร์ทางด้านไสยศาสตร์
ใช่ ซึ่งอันนี้ตัวพี่เนี่ย ถึงถึงแม้ว่าพี่จะเป็นคน แบบนี้นะแต่เวลาเจออะไรพวกนี้พี่ก็ไม่ได้เป็นลบหลู่ไปอะไรเขานะ
อืม อ่า
เออแต่ว่าจะมีเล่นจ๊ะเอ๋เล่นหลอกผีเพื่อนอะไรเงี้ยทำ
อ่า
เออแต่จะแบบว่า
ไปดูว่าไปว่าไปดูหมิ่น
โอ้ยไม่เลยแต่จะแบบแค่นี้ใครตายโอ้ยแน่จริงออกมาแต่ขอ
อ่า
ขอรางวัลที่หนึ่ง มามึงอย่ามาเล่นกับกูแต่พี่ไม่เคย ประตูเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยประตูไม่มีกลอน
อ่า
อืม บางเช้าก็ประตูเนี่ยเปิดคาไว้
อืม
บางบางทีกลางคืนมันก็มีเสียงปิดเสียงเปิดแต่เราก็แบบ พลิกซ้ายพลิกขวาแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือเงาที่ ค่อยๆเคลื่อนผ่าน ปลายเท้าไป
อืม
แต่ที่ว่าที่ว่าหนักสุดเลยอ่ะคือตอนนั้นก็คือคุยกับพี่เขาก็คือมันเห็นแบบเดิมมาหลายครั้ง จนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาหยุด ที่ปลายเท้าแล้วก็หันมามอง
โอ้โห
Bangkok Horror.